กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาพูดคุยกันเรื่องราวของสภาสูงและตราพันธะสัญญาเลือดและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ่ายเป็นประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับกับตอนที่ฝนตกหนักขนาดนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวของจอห์นวิคครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับเรื่องราวของสภาสูงแล้วก็ตราพันธะครับต้องบอกเลยว่าทำไมถึงทำง่ายๆเลยครับคืออดใจรอจอห์นวิคไม่ไหวแล้วครับก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวมาพูดถึงกันซะหน่อยครับเขาก็จะมาแล้วล่ะแต่ก็ <laughs> ทำใจไม่ได้ครับกับเรื่องรอเนี่ยก็สำหรับใครที่รออยู่นะครับก็มาฟังเรื่องราวของพวกนี้กันก่อนเลยในระหว่างที่รอนะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปกันครับ เรื่องราวของจักรวาลของจอห์นวิกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั้นเดิมเลยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการแก้แค้นให้กับน้องหมาที่น่าสงสารแต่ถึงยังไงล่ะครับในภาคที่2ผู้เขียนก็ได้เพิ่มเติม detail ลงมาที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก2อย่างครับอย่างแรกก็คือตราพันธะครับส่วนอย่างที่2ก็คือสภาสูงตอนแรกนะครับผมก็ว่าจะทำแยกไปครับตอนของสภาสูงแล้วก็ตราพันธะ แต่ยังไงเลยคือข้อมูลของพวกมันเห็นน้อยมากๆเลยครับผมก็เลยเอาข้อมูลพวกนี้แหละครับมัดกันแล้วก็มารวดเดียวเลยดีกว่าแต่ จะเริ่มจากไหนดีล่ะ ก็เอางี้ละกันเรื่องสภาสูงก่อนเลยดีกว่าต้นกำเนิดของสภาสูงนั้นก็ยังไม่เป็นที่ทราบเลยครับว่ามันมาจากไหนกันแน่อาจจะมาจากยุคโบราณกาลก็ได้เพราะว่าถ้าหากว่านับตามหลักการจริงๆแล้วล่ะก็องค์กรนักฆ่าอยู่ร่วมกับเรามาทุกยุคทุกสมัยเลยครับกล่าวกันว่าน่าจะเก่าแก่มากพอตั้งแต่ยุคแอสเท็กซึ่งเริ่มมาได้ไม่นานนั้นนะครับก็มีเครือข่ายขนาดเล็กอย่างคอนติเนนทัลในสังกัดข้อดีของโลกนักฆ่าก็คือพวกเขามีเกียรติเป็นอย่างมากครับและรักษากฎเป็นอย่างที่สุดเพราะฉะนั้นเลยครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับกับเหล่านักฆ่าที่เกรงกลัวกฎของพวกเขา ภายใต้สภาสูงในยุคปัจจุบันนี้นะครับมีแก๊งมาเฟียรวบรวมถึง12องค์กร และอาจจะมากกว่านั้นก็ได้หรือไม่ก็น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับยังไงก็ตามดูกันต่อไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับสภาสูงมีผู้ที่อยู่เหนือกว่าอยู่1คนเท่านั้นครับมีเพียงแค่คนคนเดียวนั่นก็คือ ผู้ที่เรารู้จักกันในชื่อของผู้เฒ่าครับ อำนาจของเขาเนี่ยใหญ่มากๆและมากพอที่จะสามารถขับเคลื่อนโลกทั้งใบได้เลยเพราะว่าไอ้องค์กรที่อยู่ภายใต้ของเขานะครับก็คือสภาสูงนั่นแหละครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะรู้จักเพียงแค่บางตระกูลเท่านั้นครับอย่างพวกคาโมล่า ที่อยู่ภายใต้ของตระกูลแอนโทนิโอองค์กรอิตาลีที่ใหญ่ไม่เป็นรองจากใครทั้งนั้นไม่ว่าหน้าไหน จุดแข็งก็คือแก๊งนี้โหดเหี้ยมมันอย่างมากครับเรื่องความเจ้าเล่ห์นี่เป็นที่หนึ่ง จุดอ่อนคือ จอห์นวิกครับเพราะว่าล่าสุดน้องชายของตระกูลนี้นะครับโดนเป่าหัวในคอนติเนนทัลส่วนพี่สาวก็ไปก่อนแล้วครับ เหลือใครบ้างก็ยังไม่รู้เลย ต่อไปก็คือมาเฟียซิซิลีหรือเราจะรู้จักในชื่อของโคซานอตรา มาเฟียเก่าแก่ที่มีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แก๊งมาเฟียที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในอิตาลีหากพูดถึงโลกของนักฆ่าแล้วก็ยากครับที่ไม่พูดถึงแก๊งนี้เลย ชายแอด แก๊งจีนที่เข้ามามีบทบาทในโลกของจอห์นวิกฉบับ comic นะครับแม้ว่าตอนนี้นะครับเราจะยังไม่เห็นเรื่องราวของเขาแน่ชัดแต่ก็หวังเป็นอย่างมากครับที่จะได้เห็นแก๊งนี้เฉิดฉายแก๊งเอนดาเกตา แก๊งที่มีภัยคุกคามมากที่สุด ขึ้นชื่อเรื่องการขู่กรรโชกฟอกเงินและอื่นๆอีกมากมายนับว่าเป็นอีกหนึ่งแก๊งครับที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในโลกของนักฆ่า พวกเขาก็โหดเหี้ยมพอๆกันครับไม่ไว้หน้าไหนทั้งนั้น ถ้าถามว่าใครไม่รู้จักแก๊งนี้ ยังมือใหม่ครับ พวกแก๊งรัสเซียแก๊งรัสเซียเนี่ยเราจะได้ยินชื่อบ่อยที่สุดเลยครับเพราะว่าหากใครที่ฟังเรื่องเล่าของจอห์นวิกใน part ที่แล้วที่ผมเคยเล่าไปแก๊งนี้นะครับจะถูกพูดบ่อยมากที่สุดเลยครับเพราะว่ามีช่วงยุคหนึ่งที่รัสเซียกำลังรุ่งเรืองเลยนะครับจอห์นวิกอยู่ในสังกัดของพวกเขา พวกเขามีอิทธิพลเป็นอย่างมากเลยครับ และซ่องสุมกำลังที่น่าเกรงขามเอาไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นมือปืนระดับพระกาฬจอมโจรที่ไม่เคยไว้หน้าใครหลายๆเรื่องราวครับของรัสเซียเนี่ย ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับที่ใน comic เนี่ยมีมากนะแต่ในหนังเนี่ยไม่ได้เอามาพูดถึงน่าเสียดายจริงๆครับ แก๊งยากุซ่าแก๊งนี้ขึ้นชื่อเรื่องให้เกียรติครับและความน่าเกรงขามเราอาจจะเห็นในผ่านๆตากันบ้างนะครับไม่แน่นะครับว่าไอ้นักฆ่าที่ชื่อว่าซีโร่ที่เราได้เห็นกันในภาคที่3เขาอาจจะอยู่ในแก๊งของยากุซ่ามาก่อนก็ได้นะครับและเราก็อาจจะได้เห็นพวกยากุซ่ากันชัดๆเลยน่าจะในภาคที่4เนาะก็อาจจะได้เห็นกันนะครับเพราะว่ามีปะปายเห็นอยู่บ้างแหละพวกนินจาพวกอะไรพวกเนี้ยโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วโว้ย และท้ายที่สุดเลยนะครับก็พวกลาตินและอเมริกาใต้ครับพวกนี้ก็ไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นยังไงมีบทบาทมากแค่ไหนแต่ก็หวังนะครับว่าจะได้เห็นเขาบ้าง และนี่แหละครับคือแก๊งที่มีอำนาจอยู่ภายใต้ของผู้เฒ่าและคนเหล่านี้แหละครับพวกเราจะขนานนามพวกเขาว่าสภาสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับยังมีองค์กรอีกมากมายเลยครับที่อยู่ภายในสังกัด จนพวกเขานะครับกลายเป็นอาณาจักรของนักฆ่าอย่างที่ผมบอกไปเลยครับในหนังเนี่ย ในเรื่องมันก็ฆ่าล้างแค้นเพื่อหมาเพียงอย่างเดียวพอเติมเรื่องราวพวกนี้ไปมันยิ่งเพิ่มสีสันมากพอสมควรอยู่เลยนะครับ แม้ว่าหลายๆคนนะครับจะมองว่า มันเริ่มออกพอยต์หลักๆไปบ้างแล้วก็ตามนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยเงื่อนไขของสภาสูงไม่มากครับ ข้อหนึ่งคือรักษากฎและเล่นตามกติกาครับแต่เมื่อไหร่ ที่คุณเล่นนอกกติกา เมื่อนั้นแหละครับ คือสิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตของพวกคุณ คือถ้าเกิดจะว่ากันง่ายๆจะฆ่ากันยังไงก็แล้วแต่จะเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับยังไงก็ไม่เกี่ยงวิธีอยู่แล้วครับ เพียงแค่รักษากฎเท่านั้น ข้อ 1 ห้ามฆ่าในพื้นที่ของ Continental และอยู่ภายใต้สภาสูง 2. เคารพตราพันธะ นั่นแหละครับ ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตราพันธะกันบ้าง การกำเนิดของตราพันธะนั้นมาจากยุคแรกๆเลยครับ นั่นเป็นสัญญาเลือดที่บ่งบอกว่าเขาคนนั้นจะช่วยและเต็มใจที่จะใช้หนี้อย่างเต็มใจ หากพวกเขาเหล่านั้นผิดคำสัตย์พวกเขายินยอมที่จะได้รับโทษสูงสุดจากสภาสูงอย่างเต็มใจ แน่นอนครับว่ามีคนมากมายครับที่เป็นหนี้ต้องใช้หนี้ ไม่เคยมีใครทำผิดสัญญาเลือดเลยแม้แต่คนเดียวครับ หรือว่าคิดท้าทายกับมันก็ไม่มี เท่าที่รู้ก็ <coughs> ตอนนี้มีอยู่1คน <laughs> เครื่องหมายนี้นะครับทำจากโลหะ เมื่อเปิดออกนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ด้าน ด้านแรกคือผู้ทำสัญญา ส่วนอีกด้านหนึ่งคือเจ้าของสัญญา มันจะมีเข็มเล็กๆเอาไว้ครับ เพื่อให้เราเนี่ยใช้นิ้วหูแม่มือ แทงลงไปและประทับตาลงตรงนั้น เพื่อเป็นหลักฐานของสัญญา หลังจากที่ทำสัญญาไปแล้วนะครับ สัญญาทั้งหมดจะถูกลงทะเบียนที่ Continental ครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับคนที่ดูแลมันอยู่ก็คือวินสตันนี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่ดูแลบัญชีพวกนี้อยู่ พูดง่ายๆเลยถึงตราพันธะก็คือ ตานี่ก็เหมือนกับการทำสัญญาของข้อตกลงระหว่างซึ่งกันและกันครับ ระหว่างผู้มอบตาและก็ผู้ถือตา โดยผู้ถือมอบตานะครับ จะร้องขอให้ผู้ถือช่วยเหลือเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ และผู้ถือตาก็สามารถร้องขอให้ผู้มอบตาเนี่ยช่วยเหลือตนได้เช่นกันโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น หากไม่ทำตามนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิด และก็จะถูกตัดสินด้วยสภาสูงนะครับ และแน่นอนว่าไม่มีใครที่สามารถปฏิเสธมันได้ อย่างกรณีของจอห์นวิกนะครับ ที่เขาปฏิเสธในตอนแรก และโดนยิงบ้านหายไปทั้งหลังเลย บอกเลยครับ ถ้าจะเอาผิดจริงๆ จอห์นนั่นแหละครับเป็นคนที่ผิด มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะดูกันแล้วใช่ไหม ใช่ ผมอยากจะดูมากๆเลยครับ สงสัยว่าต้องย้อนกลับไปดูในภาคที่1ใหม่ตั้งแต่แรก ก็มันสนุกนะเอาจริงๆอ่ะ เรื่องราวมันก็น่าสนใจนะครับ ประวัติของความเป็นมาอะไรพวกเนี้ย ก็ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันครับ